สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาทองคำก็สามารถกลับมายืนเหนือบริเวณ 1,700 เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับในช่วงเช้าวันจันทร์นี้นะครับก็ราคาดันกลับขึ้นมานะครับก็แต่ทีนี้ขึ้นมาแล้วก็จริงนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังมองว่าเป็นในลักษณะว่าทองขึ้นระยะสั้นนะครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะลงหรือปรับตัวลงได้ต่อนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงณปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนเพียงแค่2ครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดนะครับฝั่งขายราคาอยู่ 29,650 ซื้ออยู่ 29,750 นะครับเปลี่ยนแปลงประมาณ50นะครับส่วนราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris เองนะครับฝั่งลูกค้าขายอยู่ 29,739 ซื้ออยู่ 29,779 นะครับปรับเปลี่ยนประมาณ179นะครับตัว spot เองนะครับอยู่ 1,719 1,720 เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับในช่วงวันจันทร์นี้นะครับจนถึงวันอังคารยังไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับจะเริ่มไปมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งช่วงวันพุธที่ 20 นะครับก็จะมีในส่วนของ ตัวเลขนะครับยอดขายบ้านมือ2นะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับตรงนี้คาดการอยู่ที่ 54.0 M นะครับซึ่งคาดการว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 5.41 M นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์นะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับมาต่อกันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้านะครับเคยขึ้นไปทดสอบนะครับบริเวณแถว109เหรียญ.27นะครับโซนนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็แข็งค่าขึ้นไปไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็มีแรงขายกด ราคาลงมาก่อนแต่เมื่อกดลงมาแล้วก็ต้องดูครับว่าจะสามารถยืนโซนบริเวณ107เหรียญ.43 ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าโซนนี้ครับจะเห็นได้ว่าแท่งนี้ครับเคยพยายามดันขึ้นไปถูกไหมครับไม่ผ่านปรับตัวลงมาเมื่อปรับตัวลงมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าปิดเขียวนะครับสามารถปิดเขียวขึ้นไม่ได้ก็ทำให้แข็งค่าต่อนะครับดังนั้นก็ต้องดูนะครับโซนตั้งแต่107เหรียญ.44 ถึง107เหรียญ.26 นะครับเพราะว่า107เหรียญ.26 เนี่ยเคยเป็นกรอบโซนที่ราคาเคยขึ้นไหวโซนเนี้ยครับพยายามดันจนสามารถเบรกแล้วก็เบรกราคานะครับ107เหรียญ.76 ขึ้นไปได้ดังนั้นเมื่อค่าเงินดอลลาร์ปรับอ่อนค่าลงมาก็ต้องดูแหละครับว่าโซนเนี้ยครับแนวรับโซนเนี้ยครับว่าจะสามารถ ยืนได้ไหมถ้ายืนได้นะครับมองว่าถ้ายืนได้ก็มีโอกาสที่จะสลับแข็งค่ากลับขึ้นไปแต่ถ้าโดยรวมมองว่าถ้ายังไม่ผ่านจริงๆนะครับยังไม่สามารถยืนได้ก็มีโอกาสครับที่จะปรับอ่อนค่ากลับลงมาแล้วก็อาจจะมีโอกาสเคลื่อนไหวแถวนี้ก่อนครับ107เหรียญ.26 ถึง 106เหรียญ.86 ก่อนครับมาต่อที่ค่าเงินบาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทนะครับก็พยายามอ่อนค่าขึ้นไปนะครับหลังสุดเนี่ยขึ้นไป 36.72 นะครับจะเห็นได้ว่ากรอบโซนเนี่ยครับค่าเงินบาทพยายามดันราคาขึ้นไปนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะอ่อนค่าขึ้นได้ต่อนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเนี่ย ค่าเงินบาทนะครับก็จะสลับสีกันครับเป็นแท่งเขียวแท่งแดงแท่งเขียวแท่งแดงเนี่ยครับก็คือบ่งบอกว่าพยายามดันขึ้นไปแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับมีแรงซื้อแรงขายคอย กดราคาหรือดันราคาขึ้นไปนะครับสลับกันอยู่ซึ่งตรงนี้ครับสำหรับค่าเงินบาทก็มองว่าถ้ายังไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไป 36.72 ขึ้นไปนะครับโซนนี้ก็มองว่ามีโอกาสครับที่ค่าเงินบาทเนี่ยจะ ปรับแข็งค่ากลับลงมานะครับแต่เมื่อแข็งค่ากลับลงมาครับก็ต้องดูครับโซนแนวรับเนี้ยครับ 36.39 ซึ่งเป็นโซนที่ราคาเคยเคลื่อนไหวนะครับโซนเนี้ยครับแล้วก็เบรกขึ้นไปนะครับดังนั้นก็ต้องดูครับว่าสำหรับค่าเงินบาทเมื่อปรับลงมาแล้วแข็งค่าลงมาก็ต้องดูครับว่าจะหลุด 36.39 ไหมถ้าหลุดก็มีโอกาสครับที่จะลงมา test แนวรับแถวๆ 36.28 นะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะปรับแข็งค่าได้อยู่นะครับสำหรับค่าเงินบาทครับมาต่อกันที่ spot ราคาทองคำนะครับณปัจจุบันก็พยายามดันราคาขึ้นมานะครับตอนนี้อยู่ 1,718 ถึง 1,719 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับหลังจากที่ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะครับปรับตัวลงมานะครับลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่าโซนบริเวณ 1,697 เหรียญโซนนี้ครับแล้วก็สามารถดันราคาแล้วก็กลับมายืนเหนือ 1,700 เหรียญได้ตรงนี้ก็ทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาดังนั้นเมื่อมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตรงนี้ก็ทำให้มองว่าราคาทองคำนะครับเป็นในลักษณะว่า ขยับขึ้นในระยะสั้นนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อนะครับเพราะว่าที่ทำไมถึงมองว่ายังมีโอกาสลงได้นะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่า trend line นะครับที่ผมตีไว้เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่า trend line เนี่ยที่ตีไว้เนี่ยจะเห็นได้ว่า high นะครับตรงเนี้ยแนวต้านตั้งแต่ 1,750 1,745 เหรียญโซนเนี้ยครับ high ยังปรับต่ำอยู่ low ก็ปรับต่ำนะครับกรอบตรงนี้ครับก็ยังมองว่ายังเป็นในลักษณะเทรนขาลงอยู่ดังนั้นนะครับสำหรับตัว spot ราคาทองคำเนี่ยก็เลยมองว่าถ้าขยับขึ้นมาแล้วแล้วจะขึ้นต่อเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องผ่าน 1,722 หรือ 1,732 เหรียญนะครับโซนนี้ครับให้ได้นะครับเบรกให้ได้นะครับหรือถ้าเราตีกรอบในส่วนของตัว trend line แล้วเนี่ยแล้วถ้าวัดนะครับ โซนนี้ 1,737 เหรียญโซนนี้ครับ โซนเนี้ย ก็ต้องผ่านให้ได้ครับขึ้นมาแล้วก็ต้องสามารถเบรกให้ได้เพื่อขึ้นต่อแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับลงได้ก่อนนะครับดังนั้นก็เลยมองว่าตรงนี้สำหรับทิศทางราคาทองคำก็ยังถือว่าเป็นขึ้นระยะสั้นนะครับดังนั้นก็สำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะสั้นนะครับก็มองว่าถ้าราคาขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้บวกกับว่าค่าเงินบาทก็ยังไม่ได้แข็งค่าไปมากนะครับยังช่วยอยู่ตรงนี้ก็แนะนำครับให้ทยอยขายก่อนครับโดยมี แนวต้านนะครับ 1,722 เหรียญราคาไทยอยู่ 29,790 นะครับถัดมา 1,732 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 29,940 ตรงนี้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบนะครับแล้วก็สามารถเล่นกลับฝั่งได้ก็คืออาจจะขายก่อนนะครับโดยที่ตอนที่ลงไปยังไม่ได้เก็บซื้อนะครับและสามารถรับความเสี่ยงกับ ค่าเงินบาทได้ตรงนี้ก็ยังมองครับว่าเทรนหลักๆก็ยังมองเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับดังนั้นเมื่อขึ้นมานะครับตรงนี้แนะนำให้ขายก่อนครับและเมื่อย่อลงกลับนะครับ ก็มาหาจังหวะนะครับตามแนวรับนะครับในส่วนของแนวรับก็เช่น 1,705 1,697 เหรียญตรงนี้ซื้อกลับในการทำกำไรนะครับแต่ถ้าใคร นะครับไม่ถนัดในส่วนของ ฝั่งขายก่อนนะครับตรงนี้ก็มองว่าถ้าราคาทองคำขึ้นมาแล้วก็ต้องดูครับว่าจะผ่านแนวต้านที่ผมว่าไหมถ้ายังไม่ผ่านมีการปรับย่อลงมานะครับโดยมีแนวรับมองว่า 1,705 เหรียญนั้น 1,705 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 29,600 นะครับรับถัดมานะครับ 29,470 นะครับ 29,470 สำหรับแนวรับ 1,697 เหรียญนะครับตรงนี้เป็นจุดในการเสี่ยงเข้าซื้อนะครับแล้วก็เล่นเป็นในลักษณะเล่นรอบระยะสั้นเล่นคล้ายๆรอบเนี้ยครับรอบที่ผ่านมาเนี่ยครับช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ยครับลงมานะครับไม่หลุดเด้งกลับนะครับลงมาไม่หลุดเด้งกลับเมื่อเด้งกลับขึ้นมาตรงนี้ก็แนะนำให้ทยอยขายก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะเล่นรอบนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบรายวันนะครับแล้วก็ส่วนคนที่เล่นระยะกลางถึงยาวนะครับตรงนี้ก็อย่างที่เคยคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกไปนะครับว่าโซนแถวนี้เป็นโซนที่ทยอยเก็บสะสมได้ครับยกเว้นว่าถ้าเรามาดูภาพในรายวันเนี่ยจะเห็นได้ว่ากรอบ หลักๆเลยครับก็คือโซน 1,680 เหรียญถ้าหลุดต่ำกว่า 1,700 เหรียญนะครับโซนเนี้ยมองว่าไม่ควรหลุดต่ำกว่าโซนนี้ครับเพราะว่าเป็นโซนที่ราคาเคยทดสอบแล้วเด้งกลับ นะครับเคยทดสอบแล้วเด้งกลับ เนี่ยครับทดสอบเด้งกลับดังนั้นก็ลุ้นว่ามองว่าโซนนี้จะเป็นหรือบริเวณที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาดังนั้นสำหรับคนที่เล่นรอบนะครับในระยะกลางถึง เอาโทษครับคนที่เล่นระยะกลางถึงยาวนะครับก็มองว่าถ้าลงมาเนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่า 6,690 เหรียญก็พิจารณาโซนแถวนี้ในการเก็บบางส่วนก่อนครับแล้วรอดูว่าจะหลุดต่ำกว่า 1,680 เหรียญหรือไม่นะครับแต่ถ้าคนที่เล่นรอบระยะสั้นครับอย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือเล่นตามกรอบก่อนครับว่าถ้าขึ้นมาได้เนี่ยแนะนำให้ทยอยขายก่อนครับเพราะว่าราคาทองคำจริงๆก็ยังมองว่าเป็นในลักษณะว่าขึ้นระยะสั้นนะครับยังไม่ได้มองว่า จะฟอร์มตัวหรือว่าสามารถขึ้นเริ่มปรับตัวนะครับเป็นเทรนขาขึ้นเพราะว่ามองว่าถ้าจะผ่านได้ต้องผ่านโซนนี้ครับแนวต้านโซนนี้ จะเห็นได้ว่าแท่งนี้ครับ แท่งเขียวเนี่ยครับเขียวนะที่เป็น doji เลยเห็นไหมครับแรงซื้อแรงขายพอๆกันเลยพยายามดันขึ้นมาแล้วก็ปรับลงรอบหลังก็เหมือนกันครับขึ้นมาเนี่ยพันเท่าไหร่ 1,745 เหรียญ 1,745 เหรียญเนี่ยครับขึ้นมาไม่ผ่านแล้วก็ปรับลงดังนั้นต้องผ่านให้ได้ครับตั้งแต่ 1,745 หรือ 1,740 เหรียญขึ้นไปจนถึงรอบนี้ครับ 1,750 เหรียญนะครับโซนนี้ต้องผ่านให้ได้2โซนนี้ต้องผ่านให้ได้ฟอร์มขึ้นไปอย่างเงี้ยครับหรืออย่างน้อยฟอร์มในลักษณะที่ว่าขึ้นมานะครับแล้วก็ลงมาเนี่ยครับแล้วไม่หลุดต่ำกว่า 1,722 เหรียญแล้วก็ค่อยฟอร์มขึ้นแต่เงี้ยก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะเริ่มขยับขึ้นละและสามารถเบรก 1,750 เหรียญขึ้นไปได้ก็บ่งบอกอาจจะเริ่ม กลับมาเป็นเริ่มฟอร์มเทรนขาขึ้นมานะครับเริ่มพยายามดันราคาขึ้นมาแต่ถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านที่ผมว่าตรงนี้แนะนำครับสำหรับคนที่เล่นรอบสั้นแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรไปก่อนครับสำหรับรอบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับในช่วงบ่ายตรงนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่ สนใจนะครับแล้วก็อยากจะเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งกับทาง Ausiris นะครับตรงนี้สามารถติดต่อลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ